สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมอาจารย์ Sukree Parinyapariwat ผู้ร่วมก่อตั้งและผู้นำรุ่นที่หนึ่งของทีม Elite เอส เอส ซี ครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงโปรโมชั่นชุดพิเศษนะครับของเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับของบริษัท จอยคอย คอร์ปอเรชั่น จำกัดนะครับ ในโปรโมชั่นชุดนี้นะครับก็จะเป็นทริปท่องเที่ยวสุดพิเศษนะครับที่ดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ ผมก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าประเทศสหรัฐ อาหรับเอมิเรตส์นะครับ มีคนร่ำรวยนะครับมากที่สุดในโลกเลย นะครับ แล้วสิ่งที่เพื่อนๆจะได้สัมผัสนะครับ เน้นๆเลยนะครับ ที่ประเทศดูไบเนี่ยเพื่อนๆจะได้ ท่องเที่ยวนะครับ ได้ทำการขี่อูฐนะครับที่เมืองดูไบนะครับ และเพื่อนๆจะได้ นะครับ ได้สัมผัส ถึง ตึกที่สูงที่สุดในโลกที่เขาเรียกว่า Burj Khalifa นะครับ และเพื่อนๆนะครับยังได้ไปถ่ายรูปนะครับกับตึกนะครับที่เป็นรูปเรือใบนะครับ นั่นก็คือโรงแรมเจ็ดดาวนั่นเอง นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูสไลด์ถัดกันไปไปเลยนะครับ ผมก็ต้องขออ่า ยินดีนะครับกับท่านดอกเตอร์สมชายหัชรีหานะครับที่ได้สำเร็จนะครับการศึกษาจาก ปริญญาเอกนะครับจากสถาบัน Asian Institute of Technology นะครับ ผมก็ต้องขอยินดีด้วยนะครับ และก็ ต้องขอขอบคุณท่านมากเลยนะครับ ที่ มอบโปรโมชั่นชุดพิเศษนะครับในให้กับ นักธุรกิจจอห์นคอทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขกันง่ายๆนะครับว่าเราจะสามารถพิชิตโปรโมชั่นท่องเที่ยวดูไบฟรีเนี่ยได้อย่างไรกัน นะครับ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไวท์บอร์ดนะครับ อ่าผมจะวาดรูปให้ดูนะครับ เพื่อนๆนะครับต้องสมัครสมาชิกนะครับเป็นนักธุรกิจ Join and Coin ก่อนนะครับอ่า พูดง่ายครับเรียกว่าเป็น จี ดี นะครับนักธุรกิจระดับ Gold นะครับ นักธุรกิจระดับ Gold เนี่ยเพื่อนๆต้องซื้อสินค้าให้ครบนะครับ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนนะครับ เพื่อนๆก็จะกลายเป็นนักธุรกิจระดับ โกทันทีนะครับ มีโอกาสสร้างรายได้ขั้นต่ำวันละพันสูงสุดวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วเงื่อนไขนะครับ นั่นก็คือว่าเพื่อนๆต้องแนะนำสมาชิกนะครับ ให้ได้ นะครับ ซ้ายสามขวาสามนะครับ อ่านะครับ รอผมวาดรูปแป๊บหนึ่งนะครับ อ่านะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับ เป็นนักธุรกิจระดับโกแล้วนะครับ เพื่อนๆแนะนำสมาชิกนะครับสาม สามท่านใหม่นะครับ ภายในเดือนมิถุนายนนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งก็คือวันนี้แล้วนะครับ อ่าถึงวันที่สามสิบเดือนมิถุนายนนะครับ ก่อนเที่ยงคืนนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำได้นะครับ แต่ผมก็ต้องขอบอกก่อนนะครับ ซ้ายสามขวาสามตรงนี้นะครับ เพื่อนๆต้องเป็นผู้แนะนำนะครับ ต้องใส่ชื่อ เพื่อนคนที่จะไปท่องเที่ยวดูไบเนี่ยต้องใส่ชื่อตัวเองเป็นผู้แนะนำนะครับ แล้วสาม คนนี้ฝั่งซ้ายนะครับ กับสามคนนี้ฝั่งขวานะครับ ต้องเป็นนักธุรกิจระดับ จี ดี นะครับ ซึ่งจะใช้เงินคนละนะครับ เจ็ดพัน บาทครับ อ่าแล้วสินค้า ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะได้รับอะไรบ้างนะครับ นั่นก็คือยาน้ำสมุนไพรจีนยงเหิงนะครับสองขวดใหญ่สองขวดเล็ก แล้วก็ หนังสืออีกสองเล่มนะครับ ในการเริ่มต้นทำธุรกิจของ Joy and Coin นะครับ อ่าแล้ว เพื่อนๆนะครับจะต้องนะครับสร้างรายได้นะครับ ภายในเดือนมิถุนายนนะครับ ให้ได้ ห้าพัน บาทนะครับ นั่นคือเงื่อนไขที่สองนะครับ ซึ่งก็ไม่น่ายากเกินความสามารถเนาะ ในเมื่อเพื่อนๆแนะนำมาได้แล้วนะครับ ซ้ายสามขวาสามหรือไม่สมาชิกบางท่านนะครับ เขาอาจจะสมัครมาเป็น คนละสามศูนย์ธุรกิจ แบบนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถผ่านเงื่อนไขได้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นโปรโมชั่นที่ค่อนข้างง่ายนะครับ หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย ซ้ายสามขวาสามนะครับ เพื่อนๆนะครับต้องมีนะครับ แผน Party Plan Income อีกด้วยนะครับ วิธีการนะครับทำแผน Party Plan Income เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลบรูปภาพใหม่นะครับอ่ะดูกันอีกรอบนะครับ โอเคนะครับ แผน Party Plan Income นะครับ เพื่อนๆนะครับ ต้องนะครับซื้อสินค้านะครับ สำหรับสมาชิกคนใหม่นะครับ หรือว่าให้สมาชิกคนใหม่เนี่ยซื้อเองก็ได้นะครับ ซื้ออะไรก็ได้นะครับ ให้ครบอีก สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนนนะครับ อ่าทุกท่านเลยนะครับ สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนนนะครับ สินค้าที่แนะนำนะครับ และถูกที่สุดนะครับ นั่นก็คือสินค้า Diabetes นะครับ อ่ากล่องละเท่าไหร่ครับกล่องละเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับเพื่อนๆอาจจะแนะนำทีมงานใหม่นะครับ อ่าให้ปิดมาเป็น จี ดี นะครับแล้วก็ซื้อเป็นแพ็กเกจนั่นก็คือซื้อสินค้าไดเบตนะครับเข้าแผน Party Plan Income นะครับให้ครบหกคนซ้ายสามขวาสามและเพื่อนๆนะครับก็ต้องซื้อสินค้าแผน Party Plan Income นะครับนั่นก็คือนะครับสินค้าไดเบตหรืออะไรก็ได้นะครับให้บวกครบกันอีกสี่ร้อยยี่สิบห้าคะแนนนะครับ เพียงแค่นี้เองนะครับเพื่อนๆก็จะ มีโอกาสนะครับในการพิชิตโปรโมชั่น นะครับที่ได้ไปท่องเที่ยวประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่เมืองดูไบนะครับวิธีการพิชิตโปรโมชั่นตรงนี้นะครับสมมุติว่า นะครับ เดือนมิถุนายนนะครับมีคนทำโปรโมชั่นนะครับซ้ายสามขวาสามพร้อมแผน Party Plan Income แล้วก็มีรายได้ ห้าพัน บาทนะครับสมมุติว่ามีกันทั้งหมดนะครับสองร้อยท่านด้วยกันนะครับ เราจะทำการอะไรครับจับฉลากมาครับ แปดสิบท่านแรกนะครับ จะได้ไปท่องเที่ยวดูไบ นะครับ คำถามคือว่า แล้วอีกหนึ่งร้อยยี่สิบท่านล่ะ ถ้าไม่ได้ไปเที่ยวดูไบเนี่ย จะไม่ได้เลยเลยเหรอได้ครับเพื่อนๆจะได้นะครับมาอบรมกับท่านดรสมชายหัตถ์ชลีลหานะครับ สองวัน นะครับหนึ่งคืนที่โรงแรมมิเลเนียมฮิลตันซึ่งเป็นโรงแรมห้าดาว นะครับและ ค่าอาหารค่าอบรมนะครับเพื่อนๆไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทเดียวนะครับและเพื่อนๆนะครับยังมี สิทธิ์ลุ้นนะครับรับเงินรางวัลนะครับ ห้ารางวัลด้วยกันนะครับ รางวัลละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับหรือไม่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้รับรางวัลนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับก็ยังได้รับ เงินโบนัสอีกด้วยนะครับนั่นก็คือว่าท่านดรสมชายนะครับจะเอาเงินกองกลางนะครับ ห้าแสน บาทเนี่ยแหละครับมาหารให้นะครับให้กับคนที่อบรม นะครับใน ในวันนั้นนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไงยังไงนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับทำโปรโมชั่นซ้ายสามขวาสามนะครับ เพื่อนๆก็มีโอกาสลุ้นที่ได้ไปท่องเที่ยวดูไบแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับโชคร้ายไม่ได้ไปท่องเที่ยวดูไบเพื่อนๆก็ยังได้นะครับมาอบรมกับท่านดรสมชายหัตถ์ชลีลหะกินหรูอยู่สบายนะครับสองวันหนึ่งคืนสไตล์ เจ เอ็น ซี ครับอ่าผมก็เชื่อว่าตอนนี้เพื่อนๆก็จะมองเห็นภาพชัดเจนแล้วนะครับว่าเพื่อนๆจะได้รับผลประโยชน์อะไรบ้างนะครับกับการท่องเที่ยวดูไบแบบฟรีๆนะครับ อ่านะครับ ก็สำหรับนะครับใครที่สนใจนะครับอยากจะ รับโปรโมชั่นนี้นะครับก็ สามารถนะครับติดต่อผมในทุกเมื่อนะครับที่ช่องหน้านี้ได้เลยนะครับสำหรับคนที่อยากรู้เบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับอยากสนใจและตื่นเต้นอยากจะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาหาผมโดยตรงนะครับก็โทรมาที่นะครับเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ หก สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ นะครับอ่าผมก็มีเบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับแล้วก็ใช้มามากกว่า สิบสอง ปีเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ไว้ใจได้นะครับแล้วถ้าเพื่อนๆบางท่านนะครับขี้เกียจโทรมาหาผมนะครับก็สามารถนะครับติดตามผมนะครับผ่านทาง Line แอดนะครับได้นะครับที่ @jcsukree นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ โอเคครับผมสำหรับโปรโมชั่นพิเศษของเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับก็ จบเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าถ้าใครชอบวิดีโอชุดนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์นะครับถ้าใครที่เห็นวิดีโอชุดนี้นะครับมีประโยชน์ต่อผู้คนบนโลกออนไลน์นะครับก็อย่าลืมกดแชร์ ให้กับผู้คนบนโลกออนไลน์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามวิดีโอชุดนี้นะครับก็ให้ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับได้ติดโปรโมชั่นกันทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับ